ในการเดินทางที่เข้ามาในส่วนของยุโรปตะวันตกเนี่ยมีอยู่2ประเทศที่เรารู้สึกว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์ได้อย่างสบายใจจะบอกว่าสบายใจหรือเปล่าอาจจะสบายใจก็ได้นะเพราะว่าเราเห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เยอะนะคะก็คือประเทศฝรั่งเศสกับประเทศอิตาลีโดยเฉพาะอิตาลีอะค่ะมีคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นประจำคือใช้ในชีวิตประจำวันอะเยอะมากนะคะเมื่อเทียบกับทางยุโรปตะวันออกนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ลัตเวียลิทัวเนียเอสโตเนียโปแลนด์เยอรมันตะวันออกผู้คนในแถบนั้นอ่ะเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์หลักๆเป็นขี่มอเตอร์ไซค์แบบท่องเที่ยวดังนั้นก็จะมีรถที่เป็นรถคันใหญ่เป็น bigbike ใช้สำหรับท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะคะพอเข้าฤดูที่มันอากาศที่เย็นลงเข้าฤดูหนาวเนี่ยเขาก็จะหยุดขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติก็คือหันมาใช้รถประจำทางรถสาธารณะการขนส่งสาธารณะหรือว่าขับรถยนต์นะคะ ซึ่งทำให้บางทีเนี่ยเราจะหาความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างยากจะหาร้านมอเตอร์ไซค์จะหาร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ร้านที่ขายอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะปิดในช่วงหน้าหนาวนะคะแต่พอเราข้ามมาที่อิตาลีเนี่ยเราจะเห็นว่าแบบคนเขาขี่มอเตอร์ไซค์กันเป็นประจำก็คือเหมือนกับว่าขี่ไปทำงานขี่เป็น routine นะคะแล้วก็มอเตอร์ไซค์ที่เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ผลิตในบ้านเขาเองจะเห็นว่ามีแบรนด์ของอิตาลีหลายๆตัวมีแบรนด์ที่ผลิตในฝรั่งเศสด้วยนะคะก็จะเห็นว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นประจำข้อดีก็คืออะไรข้อดีก็คือเราสามารถหาความช่วยเหลือได้ง่ายร้านรวงต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการขี่มอเตอร์ไซค์ว่าจะเป็นเรื่องถุงมือเรื่องของชุดขี่มอเตอร์ไซค์เรื่องของหมวกกันน็อกนะคะหรือว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ป้องกันความหนาวที่เราจะเดินทางต่อไปเนี่ยคือเราสามารถหาได้ง่ายขอความช่วยเหลือได้ง่ายรวมถึงมีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะไม่ต้องมีปัญหาเรื่องการหาที่จอดแล้วก็เอาไปจอดตรงไหนดีเอาไปแอบไว้ตรงไหนดีแล้วต้องคอยออกมาดูบ่อยๆอะไรเงี้ยว่ามีคนมาขโมยรถของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะถือว่ามันเป็นข้อดีนะแต่ว่าข้อเสียอีกนิดนึงก็คือถ้ามันมีมอเตอร์ไซค์เยอะมันก็ต้องระวังอะนะคะ ก็เราก็โดนมอเตอร์ไซค์เจ้าถิ่นเนี่ย ปาดหน้าไป 2-3 ครั้งนะคะแบบปาดหน้ากระชั้นชิดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเหตุการณ์พวกนี้จะไม่เจอในยุโรปตะวันออกเพราะว่ามันไม่ได้มีเยอะแต่ที่อิตาลีเนี่ยเยอะนะคะซึ่งเราจะต้องขับขี่อย่างระมัดระวังนะคะแต่ว่าเราถือว่าเราชอบนะเพราะว่าเราถือว่าเวลาที่เราตกระกำลำบากเนี่ยเราสามารถที่จะหาความช่วยเหลือได้ง่าย